ตม.ชลบุรี สนธิกำลังสืบท่องเที่ยวบุกตรวจคลับดังพัทยา มั่วสุมปาร์ตี้พีกัญชา ผงะพบซองผงขาวคล้ายยาเคหล่นพื้นร้าน จับดีเจชาวแคนาดาทำงานไร้ใบอนุญาต และหนุ่มอังกฤษพกดาบเที่ยวร้านกลัวความผิด วิ่งเผ่นหนีตำรวจไกลกว่า แปดร้อย เมตร เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกณภัสพงษ์ โฆษิตสุริยมณี ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง สนธิกำลังร่วมกับสืบท่องเที่ยวพัทยา ได้เข้าตรวจสอบคลับกัญชาชื่อดังแห่งหนึ่ง ภายในซอย หก เขาพระตำหนักพัทยาใต้จังหวัดชลบุรี หลังได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จัดปาร์ตี้และอาจจะมีการแอบแฝงมั่วสุมยาเสพติด จากการตรวจสอบพบนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติประมาณ ห้าสิบ คน จับคู่นั่งคลอเคลียอยู่กับสาวไทย และกลุ่มเพื่อนกำลังปาร์ตี้สังสรรค์ดื่มสุรา สูบกัญชา เต้นรำตามจังหวะเสียงเพลงดีเจอย่างสนุกสนาน เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้หยุดกิจกรรม พร้อมสั่งเปิดไฟในร้านทันที ระหว่างนั้นได้มีสาวไทยคนหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าเป็นผู้จัดการร้านเสียงดังโหวกเวกโวยวาย ด้วยท่าทีไม่พอใจ ถามหาหมายค้นกับตำรวจ แต่เมื่อพบวัตถุต้องสงสัยเป็นผงสีขาวคล้ายยาเคบรรจุอยู่ในซองพลาสติก เจ้าตัวเงียบถึงกับพูดไม่ออกและกลับไปนั่งบนโซฟาร้าน จากนั้นตำรวจจึงทำการคัดแยกชายหญิงออกเป็นสองฝั่ง ก่อนเรียกตรวจสอบหนังสือเดินทางชาวต่างชาติ และบัตรประจำตัวประชาชนนักเที่ยวคนไทย ผ่านระบบไบโอเมตริก เพื่อหาบุคคลโอเวอร์สเตย์รวมถึงต่อแถวตรวจหาสารเสพติดในร่างกายทุกคนที่อยู่ภายในร้าน โดยตำรวจได้จับกุมตัวนายเดวิดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ดีเจ ร้านชาวแคนาดา ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ส่วนอีกรายคือนายซิโก้อายุ ยี่สิบสาม ปี นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษพบความผิดแอบพกอาวุธมีดเข้ามาในร้าน นอกจากนี้ได้จับกุมนางสาวสุวรรณอายุ ยี่สิบหก ปี ในฐานะเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นนายจ้างนายแดเนียลอายุ สามสิบสอง ปี แฟนหนุ่มชาวอังกฤษที่ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะที่บริเวณกระจกติดป้ายประกาศห้ามสูบกัญชาภายในร้าน แต่ปรากฏว่าที่เขี่ยบุหรี่ถูกทิ้งเกลื่อนไปด้วยกัญชาม้วนแบบพันลำ ซึ่งขัดกับคำสั่งสาธารณสุข โดยหลังจากนี้ชุดจับกุมจะได้เสนอไปยังหน่วยงานผู้รับผิดชอบ เพื่อพักใช้ใบอนุญาตตามระเบียบอีกด้วย ซึ่งระหว่างการควบคุมตัวนายซิโก้ นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ที่แอบพกมีดเข้ามาเที่ยวในร้านเกิดกลัวความผิด วิ่งหนีฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ออกจากร้าน ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องออกแรงวิ่งไล่ติดตาม จนสามารถไปจับกุมตัวได้ห่างจากร้านประมาณ แปดร้อย เมตร เบื้องต้นตำรวจจึงควบคุมตัวมาสอบสวนยังด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาผู้กระทำผิดแต่รายบุคคลก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสาร สาระต่างๆ และความบันเทิง แหล่งที่กินที่เที่ยวและขนบธรรมเนียม ประเพณีต่างๆ ในจังหวัดภาคตะวันออกได้จากทุกแพลตฟอร์มของตะวันออกทูเดย์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ